เนี่ยฝักเขา
นี่ตามดูโอ้โห
<laughs> ไม่รู้กี่ฝัก
โอ้โหทุกคนอันนี้คือ
มันก็จะปูดออกมาอย่างเงี้ยหลุดมาอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงมาเลยแต่นี้มันหลุดไปแล้วเนี่ย
ดู ค่ะ
เนี่ยก็จะมีเม็ดอย่างเงี้ยเนี่ยก็มีสองบางทีก็หนึ่ง ในลักษณะอย่างนี้
ฝักแดงๆแบบนี้นะคะทุกคนดูนี่
เนี่ยเหมือนกับที่เราโรยเมื่อกี้เห็นไหมครับ
ด่างมาแล้ว
เห็นไหมครับตัวนี้ก็อาจจะได้สวยได้สวยเห็นไหมครับเนี่ย
อ่า
ตัวนี้อาจจะไม่สวยแล้วเราก็ไม่เอาก็เอาแค่สองต้นเราก็สามารถจะไปปลูกไปแต้มอย่างเล็ก ๆที่เห็นเนี่ยก็ต้องตัดแหละ
ทุกคนดู
ตรงนี้เป็นแบ็คดากอนไหมครับแล้วก็ต้องตัด
แล้วก็
ตัดหักได้แล้วก็หักเนี่ยครับ
สำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับอาจารย์ป๊อกเหมือนเดิม
โค้มาอย่างนี้
ครับ
นะคะแล้วก็คลิปนี้ก็อาจารย์จะพาหนูไปชมอะไรบ้างคะ
ก็ดูก็มีตรงนี้ก็มาตรงโซนนี้ก็จะมีโชคเก้าชั้นแหละครับที่จะชม
ค่ะ
ครับนี่ก็คือเป็นโชคเก้าชั้นทั้งหมด
ทั้งหมดนี่เลยนะคะเดี๋ยวเบบีแล้วก็ไซส์หนุ่มสาว
นี่ทั้งหมดครับ เห็นทั้งหมด ค่ะมีทั้งทั้งทั้ง
เดี๋ยวเราจะตามมาดูทีหลังแต่ก่อนอื่นขอไปดูต้นแม่ก่อน
ครับ แม่ <laughs> พันธุ์อยู่ด้านนี้ครับ
ไป ตามไปทางนู้นเลยค่ะทุกคนไปดูแม่พันธุ์อาจารย์กันนะคะ
นี่คือแม่
อาจารย์คะสำหรับโชคเก้าชั้นนี้เขาเป็นไม้ ที่เลี้ยง แบบไหนคะเลี้ยงยากไหม
ก็ เมื่อโชคเก้าชั้นนี้ก็เลี้ยงไม่ยากครับคือมะพร้าวอย่างเดียวมะพร้าวสับกับปุ๋ยสามเดือน
อืม
ซะส่วนใหญ่ที่ปลูกปลูกกันนะครับเนี่ยและน้ำก็ไม่แฉะเหมือนบอน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ชอบแฉะเหมือนบอนนะครับเนี่ย
เขาไม่ชอบแฉะเหมือนบอนนะทุกคนโอ้โห
เนี่ยครับก็คือนี่คือแม่พันธุ์ไม้ใช้นี้ก็อายุประมาณสี่ปีห้าปี อยู่ประมาณนั้นนะครับ
สี่ห้าปีนะคะหูใหญ่ขนาดนี้ทุกคนแล้วเห็นที่เห็นฝักๆนั่นคืออะไรคะอาจารย์
คือฝักเขาทั้งนั้นเลยครับอย่างเงี้ยคือฝักเขาเนี่ย
โอ้
อย่างเงี้ยแก่แล้วเก็บเพาะเก็บเพาะได้แล้วเนี่ยครับเนี่ย
โอ้โหทุกคน
เนี่ยคือฝักของเขานะครับเนี่ยเนี่ยแก่แล้วแต่เรายังไม่มีเวลาที่ได้เก็บ เพราะงานเยอะ
ดูเม็ดแดงๆอย่างนี้เลยนะคะ
นั่นแหละครับคือแก่แล้ว
อันนี้คือแก่แล้วพร้อมเก็บนะคะ
เนี่ยอย่างเงี้ยแม่พันธุ์ทั้งหมด
แล้วก็นี่ด้านในก็คือจะเป็นแม่พันธุ์ของโชคเก้าชั้น
ครับ ต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นกลางก็คือทับทิมสยาม
แล้วทุกคนสังเกตเห็นนะคะด้านล่างมีฝักตกออกมาหมดแล้วนะคะ
ฝักทุกต้นครับ ฝักกำลังสุกเต็มเลย
อาจารย์คะเห็นต้นแดงๆอยู่ตรงกลางใหญ่ๆตรงนั้นเขามีชื่อว่าอะไรนะ
มีชื่อทับทิมสยามครับ
ทับทิมสยามทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกันนะคะ
ได้กำลังเข้าไปดูได้ครับ <laughs> มีเวลาได้เก็บ
ดูโอ้โหอันนี้นะคะ
เนี่ย ทับทิมก็ฝักเต็ม
เม็ดแดงแป๊ดเลยนะคะแล้วก็ด้านในนะคะ
นั่นแหละครับ
นู่น ทุกคนเห็นไหม อันนั้นคือทับทิมสยามนะคะเป็นต้นแม่พันธุ์ของอาจารย์ชุดหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูอีกชุดหนึ่งที่บอกเลยว่าเป็นแม่พันธุ์ที่แจ่มมากนะคะ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้มาดูตรงนี้ก่อน
อย่างนี้ก็ฝักเต็มเลยดูฝักยาวเป็นแขน เนี่ยฝักเขา
นี่ตามดูโอ้โห
<laughs> ไม่รู้กี่ฝัก
โอ้โหทุกคนอันนี้คือดูดูดูนู่นด้านในนะคะ
เต็มเลย
เราแทบอยากจะพาทุกคนแบกเข้าไปดูข้างในนะคะคือแบบออกมาแบบเป็นงวงเป็นงาเลยนะดูสิ
กอง กอง
เยอะมากเลยนะคะอันนี้คือรอให้เจ้าของมาเก็บฝักอยู่นะ
นี่แหละครับ ครับ
อันนี้เขาเขา
เป็นไม้ด่าง
เป็นไม้ด่างออกขาวเหลืองใช่ไหมคะอาจารย์
ขาวเหลืองขาวเหลืองครับ
อันนี้เขามีชื่อว่าอะไรคะอย่างนี้
ยังไม่มีชื่อครับเป็นลูกที่เราผสมผสมมาครับ
อ๋อ ทุกคนนี้นะคะ สวยมาก ออกเป็นด่างขาวเหลืองนะ
เป็นแม่ไม้แม่พันธุ์ที่เราผสมแล้วเก็บเก็บไปเอาเก็บด้านต่อ
นี่คู่เกสรเขาออกมาแล้วนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะออกเป็นสีแบบเข้มๆ
นี่เราก็ นี่คือเป็นแบ็คครับดำอย่างเดียว
แบล็คนะคะทุกคน
แบ็คดักก็
อันนี้ก็เริ่มฟาดงวงฟาดงาออกมาแล้วนะคะ
คือดำ นะเนี่ยครับเนี่ยอย่างเงี้ยเขาจะมีฝุ่นไหมครับเนี่ยเนี่ย
ค่ะ เห็นไหมคะทุกคนนี่นะคะ
ฝุ่นครับ
เริ่มมีแบบ
เนี่ยคือฝุ่น
ขยายพันธุ์ได้แล้ว
ฝุ่นของเขา
อายุคือครบหมดแล้ว ดูนะคะ ถ้าพิมพ์สยามด้านในทุกคน เห็นไหมเอ่ย นะคะ เกสรแล้วก็เม็ดอะไรเริ่มออก
พอแม่พันธุ์ผมไม่ได้อยู่ที่เดียวไงคือกระจายกันอยู่ส่วนนู้นบ้างส่วนนี้บ้างก็กระจายมันก็เลยดูว่ามันจะไม่รวมเป็นที่เดียวก็ดูไม่เยอะ
อือฮึ เดี๋ยวเราจะพยายามนะคะ ค่ะ พา พาไปดูอีกที่หนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวจะตัดมาให้ชมนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ไปดูด้านในก่อนว่ามีอะไรมาโชว์เราบ้างนะคะ สำหรับโชคเก้าชั้น เดี๋ยวเราตามอาจารย์ไปเลยนะคะ
เราแยกขึ้นมาจากเพาะเมล็ดแล้วเนี่ย
ค่ะ โอ้โห
เนี่ย เนี่ยเราเพาะเมล็ดแต่ละไม้พวกนี้จะดูง่ายอย่างต้นไหนมีติดสีติดอะไรก็จะเห็นสีสันมาเลยไหมครับเนี่ย
ค่ะ สังเกต
เนี่ยมีสีก็คือสีขาวก็คือขาวอย่างเงี้ยขาวเนี่ยไม้ขาวนี่มีสี
ตามสีเลยใช่ไหมคะอาจารย์
สังเกตดูครับมันก็คือ
ถ้าอย่างไซส์นี้นี่พร้อม พร้อมแบ่งหรือยังคะแบบนี้
ไซส์นี้ผมก็ถ้าลูกค้าไม่ติว่าเล็กผมก็แบ่งหมดแหละครับ
ค่ะ
ไม้พวกนี้
ถ้าเป็น อ่า มีทั้งส่งทั้งปลีกใช่ไหมคะ
ทั้งหมดแหละครับแล้วแต่ลูกค้า
อืม ถ้าส่งกระถางถ้าประมาณไหนคะอาจารย์
ประมาณอย่างเงี้ยผมส่งอยู่ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยนะคะ ห้าร้อยนะคะ ทุกคนอย่างนี้นะคะ
ครับ แต่ผมไม่ได้ส่งทางไปรษณีย์เท่านั้นเองคือลูกค้าต้องมารับเองหรือมาเลือกเองผมก็จะไม่เลือกให้ให้ลูกค้าเลือกเอง
ค่ะ มาหน้าสวน นี่นะคะ ทุกคนอย่างเงี้ยคือหน้าหน้าเขาออกมาแล้วเนาะเห็นแล้วว่ามีสีสันแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ แต่นี่ไม้นี่ถ้าพูดว่าคัดหัวไม้มันก็จะมีอีกหลายๆเกรดที่บางทีสวยวิ้งวิ้งราคาก็อาจจะมากกว่านี้นิดหน่อยบวกเพิ่มนิดหน่อย
อือฮึ นี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยว
แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นไม้อย่างนี้ทั่วๆไปก็คือผมปล่อยหมดแหละรวมทุกต้น
หน้าสวยนะ ทุกคนก็แล้วแต่ชอบถ้าใครสะดวกนะคะ
ครับ ใช่ครับคนเรามาชอบไม่เหมือนกันเลย
ก็มาดูที่สวนนะคะถ้าไซส์ประมาณนี้นะคะ
ครับบางคนก็
อยู่ในกระถางไซส์ห้าหกนิ้วอ่ะ
ครับ ครับ
ก็ประมาณห้าร้อยนะคะหน้าสวนไม่มีส่งนะคะ
ครับ
ทุกคนต้องมาหน้าสวน
ไม่มี ครับ
นี่นะคะ บ่าวจะพาชมหน้าไม้ ถ้าแบบนี้นะคะ ทุกคนดู นี่นะคะ มาคัดกันที่สวนเลยดีกว่านะคะ มาดูหน้าไม้กันด้วยถ้าใครสะดวกที่จะมา
ก็จะมีหลากหลาย อย่างนี้ก็จะเป็นไซส์โตมานิดนึง
หน้าแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือไซส์ที่เป็น ลงกระถางปลูก
ครับ
นะคะ แล้วก็มาดูไซส์ที่โตขึ้นมาอีกหน่อย
นี่ก็คือโตมานิดนึง
นี่นะคะ ก็จะเป็นไซส์นี้อายุประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์แบบนี้
ไซส์นี้ก็อยู่ประมาณห้าเดือนแล้วครับไม้ห้า
อืม ห้าเดือนนะคะ
ห้าเดือนหกเดือนประมาณนี้
อย่างเมื่อกี้อายุประมาณ
ประมาณเพิ่งนี้ผมเพิ่งคัดแยกขึ้นมาก็ประมาณสี่เดือนได้ครับสามสามเดือนประมาณสามเดือนเพราะถ้ามันเป็นอย่างนี้มันจะช้าแต่ถ้าโตมาอย่างนี้แล้วเร็ว
อันนี้ประมาณ สามเดือน
ถ้าขึ้นมาแล้วมันจะเร็วแล้วเพราะมัน
นี่นะคะ อันนี้ประมาณห้าหกเดือน
ใช่ครับมันจากมันช้าจากจากอย่างเบี้ยอย่างเงี้ยนะครับที่เราแต้มขึ้นมามันจะช้าจากเล็กเนี่ยช้ามาก
ที่พอไม้ใหญ่ ค่ะ ไซส์นู้นนะคะจะเป็นไซส์ที่จาก
ไม่เร็ว
pot เลย
นั่นจากเพาะเมล็ดเลย
เบี้ยเล็กๆอืม พอเมล็ดมา แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะคะสามเดือน
มาใส่เล็กก่อนครับมาลงสามนิ้วก่อนเนี่ยอยู่ทางนู้นฮะมันจะขั้นตอนไล่ไล่ไล่กันขึ้นมา
อืม แต่ไซส์นี้นะคะ อันนี้คือโต
เนี่ย อย่างเงี้ยคือรอดแล้วโอกาส
รอดแล้ว
ถ้าจะน้อยลงมากเลย
อือฮึ อย่างนี้มีจำหน่ายต้นละประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์หน้าสวน
อย่างนี้ผมขายสามพันครับเลือกได้
นี่นะคะ ทุกคนมาเลือกได้เลยนะคะ กระถางละสามพันแล้วเนี่ยถ้าใครมาแบบมาดูหน้าไม้กันแบบนี้ขออนุญาตนะคะอาจารย์
ครับ
เนี่ยแบบนี้ทุกคน คือเราสามารถที่จะเข้ามาเลือกแล้วก็ยกไปแบบสวยๆได้เลยนะคะ อันนี้คือจำหน่ายกระถางละสามพัน
ครับ
มีให้เราเลือกเยอะมากๆจริงๆบอกเลยนะคะ แล้วดูหน้าไม้แต่ละต้น
ก็แล้วแต่ครับในราคาสามพันนี่มันคือต้องเป็นไม้สีที่สวยนะครับมันไม่ใช่เป็นไม้บางทีอย่างนี้มันไม้เป็นไม้คละเรายังไม่ได้คัดไม่ได้อะไรคือปลูกคละมาเลย
มันแล้วแต่ท่านท่านไหนชอบ ค่ะ อือฮึ นี่
มันมีหลายราคาไม้ต้องคำว่าใช้ว่าหลายราคาคือไปสิ้นสุดคือคือเพดานก็ตรงนั้นแหละ
ค่ะ อือฮึนี่นะคะทุกคน ราคาก็ขึ้นอยู่กับหน้าไม้
ใช่
นะคะ ไซส์ประมาณนี้ แต่อันนี้คือไซส์นี้เอาไปเลี้ยงแล้วรอด รอดแน่นอนเพราะเขาแข็งแรงแล้ว
รอดรอดแน่นอนครับอะไรเงี้ยรอดแล้วเพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงแล้วมันไม่ใช่แบบว่ายัง เล็กๆ
อุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยทุกคนนะคะท่านไหนที่
อย่างนี้ก็จะติดชมพูบางคนชอบชมพูจะติดชมพูอย่างเงี้ย
ออกเหลืองนะคะ อันนี้เหลือง แล้วหน้าชมพูก็จะประมาณนู้น เดี๋ยวพาไปดู นี่ ประมาณนี้
อย่างหน้านี้ก็ชมพูดำ
นี่ ทุกคน อันนี้ออกชมพูนะคะ แล้วก็ตัดสีดำๆเข้มๆ
พูดำ
โชคเก้าชั้นนะคะ หน้านี้ หน้านี้คนหากันเยอะนะคะ
นั่นแหละ
<laughs> หน้านิยม หน้านิยมนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ
พิมพ์พิมพ์นิยม นะครับมันจะมีหลากหลาย
แล้วแต่คนชอบนะคะ
เนี่ยอันนี้ชมพูเหมือนกัน แล้วแต่
โอ้โห หลากหลายค่ะ ทุกคนหลากหลายนะคะ หน้าก็สวยนะ แล้วแต่ว่าท่านไหนจะชอบแบบไหน ถ้าสะดวกขอแนะนำเลยนะคะ มากันได้ นะคะ สวน สวนเปิดทุกวันไหมคะอาจารย์
เปิดก็ทุกวันแหละครับ
อือฮึ
ทุกวันจะมีวันหยุดบ้างบางทีแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเปิดทุกวันผมอยู่ประจำทุกวันไม่ได้ไปไหน
อืม นี่นะคะ
นอกจากว่ามีงานมีเมื่อมีหยุดเมื่อเมื่อวานเนี่ยคืองานบวชก็เลยหยุด
ค่ะ
หนึ่งวัน
ก็เดี๋ยวสำหรับเบอร์ติดต่อเดี๋ยวบาก็จะลงให้ไว้ใต้
ครับคือการเพาะนี่เพาะจากเมล็ดใช่ไหมครับเนี่ยขึ้น
โอ้โห ทุกคน
เต็มไปหมด
วัสดุคือใช้อะไรบ้างคะอาจารย์
มะพร้าวอย่างเดียวครับ
มะพร้าวสับอย่างเดียวเลยนะคะ
เนี่ยดูเลยครับเนี่ยมันจะขึ้นยังไง
สับแบบหยาบๆตามภาพที่เห็นนี้เลยใช่ไหมคะ
ก็ตามภาพที่เห็นเลยครับเนี่ยธรรมดาเลย
คือด้านล่างก็คือหยาบเหมือนกันทั้งหมดเลย
เหมือนกันครับทั้งทั้งหน้าล่างหน้าล่างเหมือนเหมือนกันเลยชั้นเดียวกันเลย
นี่นะคะทุกคน อันนี้คือจากพอร์ตเลยนะ เบบีเด็กๆจากพอร์ตเลยจาก
เนี่ยแหละครับ
ตรงนี้นะคะ
นี่แหละครับเนี่ยจากตรงนี้เนี่ย ด่างเท่าไหร่ด่างกี่เปอร์เซ็นต์ยังไงก็คืออยู่อย่างนี้หมดในแต่ละฝักในแต่ละต้นที่ผสมออกมาไหมครับอันนู้นก็จะโตด่างในนี้
นี่มาดูอย่างตรงนี้นะคะ ที่เพิ่งจะ
นี่เพิ่ง เริ่มเพาะได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์อย่างเงี้ย
อ๋อเขาก็เริ่มมีแบบว่าเม็ดเม็ดแตกๆทุกคน
เห็นไหม ง่ายเริ่มเริ่มขึ้นเห็นเริ่มขึ้นเห็นแล้วครับเนี่ย
นี่นะคะ ออกมาแบบตะมุตะมิแบบนี้
เนี่ยหนึ่งสัปดาห์
วันนี้อาจารย์พาเราดูทุกขั้นตอนเลยนะ
นี่แหละครับนี่หนึ่งสัปดาห์
ทุกอายุทุกอายุของเขาเลยนะคะ
นี่แหละแล้วพอเราปลูกถอนจากอย่างนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปลงอย่างงู้นอีกทีหนึ่ง
อือฮะ ค่ะ
เนี่ยครับเนี่ยคือ
อันนี้คือ ขนาดเท่านี้เราสามารถที่จะถอนไปปลูกขึ้นกระถางได้แล้ว
นี่ประมาณเดือนครึ่งแล้วนะครับประมาณนี้เดือนครึ่งแล้วเนี่ย
อ๋อ เดือนครึ่งนะคะทุกคน
เนี่ยประมาณเดือนครึ่ง
ดู
ประมาณห้าหกสัปดาห์แล้ว
ว้ายสวยแต่เด็ก ก็เจอหน้าตากันแล้วก็จะรู้
น่าเห็นแล้วเนี่ยประมาณหกสัปดาห์
อ่าพอคัดได้แล้วว่าอันไหนควรที่จะเอาลงปลูก
ครับ
ในกระถางต่อไป
แต่อย่างนี้ก็ต้องรออีกนิดนึงรอให้มันเห็นสีสันนิดเพราะว่าเราเพิ่งจะเปิดที่เรานั่นออกมา
เยอะมากนะคะทุกคนอันนี้คืองอกแล้ว โอเคไปดูตรงนี้บ้างนะคะ
ให้งอกแล้ว นี่ เนี่ยอย่างนี้ก็คือ เราเป็นไม้โตขึ้นมาแล้วเป็นไซส์ใหญ่เห็นสีสันแล้ว
โอ
ว่ามีสีอะไร
้ อันนี้แข็งแรงแน่นอน
แข็งแรงแล้วครับอย่างนี้
แข็งแรงแน่นอนนะคะทุกคน
แต่จะว่ารอดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ค่ะ อย่างกระถางประมาณนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ราคาเท่าไหร่ครับไปตันอยู่ที่สามพันนะครับที่ราคาส่ง
อืม ค่ะประมาณนั้นนะคะทุกคน
อย่างเงี้ยตัวนี้ก็เป็นสีสันที่เป็นไม้สีที่สวยที่คนชอบกันนี้
ต้นนี้นะคะเป็นแบบเข้มๆนะคะแล้วก็มีชมพู นี่ สวยงามสวยงามนะคะ
ตัวนี้ก็สวยนี่สี ใบใหญ่ใบกว้าง
นี่ อันนี้คืออาจารย์นำเสนอเลยนะคะต้นนี้หน้าแบบนี้นะคะหน้าอย่างนี้เลย
ตัวนี้สวย มันจะเป็นไม้คอมแพคก้านสั้นไม้อย่างเงี้ย
อือฮึ
อย่างเงี้ยก็เป็นไม้ที่ก้านไม่ยาวทรง
การเลือกการเลือกโชคเก้าชั้นอาจารย์แนะนำสักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าเราควรจะเลือกประมาณไหนอะไรยังไง
โอ้โหถ้าเลือกประมาณไหนยังไงต้องดูคนที่ชอบดีกว่าเพราะผมเลือกให้ลูกค้ายังเลือกไม่ได้เลย
อืม ค่ะ
ลูกค้าบางท่านมาชอบแบบสีที่แบบ สดสดแดงดำแบบจี๊ดจี๊ดอ่ะ
ค่ะ
ก็มี
บางคนก็ชอบสีออกโทนขาวๆเหลือง
บางคนมาบอกว่าฉันไม่เรื่องนั้นไม่ชอบเดี๋ยวชอบเอาฟอร์มเอาฟอร์มแบบ compact ก้านสั้นอะไรลักษณะอย่างเงี้ยเขาจะดูก้านสั้นใบใหญ่
ๆอ๋อ โอ้อย่างนี้ อย่างนี้เขาเรียกว่าฟอร์มสวยใช่ไหมคะ
อ่าเอาฟอร์มสวยบางคนเนี้ย
อ๋อ
แล้วก็มีสีปนมาให้มันเปิดสีบางคนเอาไปต่อเอาต่อแบบไปผสมต่อมั่งอะไรมั่งไปเลี้ยงต่ออย่างเงี้ย บางคนมาฉันก็ไม่เลือกทรงหรอกฉันต้องการเอาสีอย่างเดียวมันก็มีมันคือไม่ซ้ำกันเลยครับ
นะ <laughs> หลากหลายนะคะทุกคน
อ่าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยไม่ซ้ำกันบางคนต้องเน้นฟอร์มก่อน
ค่ะ อืม
อ่าเน้นฟอร์มเน้นสีก็มี
อุ๊ยแต่อย่างนี้สีสวย
น่ะก็เลยนะครับคือบางคนไม่เหมือนกันเนี่ยผมบอกเลือกให้ใครไม่ได้เลย
เนี่ยเห็นไหม ค่ะ
แม่อย่างเงี้ยบางคนชอบแล้วอ่าบอกสีสันฉันเอาไปฉันขายได้ฉันเอาแล้วอ่าบอกก็แล้วแต่ครับ
อืม ค่ะ
เพราะบางคนชอบไม่เหมือนกันไง บอกเลยใช้คำว่าชอบไม่เหมือนกัน
นี่นะ
สังเกตดูจากลูกค้าเนี่ยบางทีบางต้นเรามองว่าโอ้ต้นนี้เราก็เอาไว้ ปลูกข้างๆล่างเหอะ แต่ลูกค้าแม่ค้าบอกเอาอย่างนี้เอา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 อ่ะเอาก็เอาสิครับ
<laughs> ก็ถ้าใครชอบที่ฟอร์มก็ดูความคอมแพคของเขา
ใช่ ใช่ครับมันไม้มันมีหลายทรงเพราะไม้เป็นลูกผสมเป็นไม้เมล็ดทั้งหมดนะครับไม่ใช่ไม้ตัดหน่อหรืออะไรพวกนี้เป็นเมล็ดทั้งหมดอย่างเพาะขึ้นมาจากนั้นเป็นเมล็ดขึ้นมาก็มาแต้มลงอย่างนี้เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราก็จะคัดจากอย่างเงี้ยไปถ่ายให้โตขึ้นมาอีกที
การสั้นกระชับ อืม เราไปดูฝั่งนู้นกับอาจารย์นะคะเป็นกระถางที่ดึงออกมาจากถาด
น่า
แล้วก็มาปลูกลงกระถางไซส์นี้
เนี่ยดึงดึงจากถาดมาถ้าเห็นชัดๆจะต้องมาดูมุมนู้นก่อนมุมนู้นอะไรถึงจะมาถึงจะอายุจะเลยมาตรงนี้
ไปตามไปเลยนะคะทุกคนส่วนช่องทางการติดต่อ
เนี่ยครับอย่างนั้นเราถอนจากงานแยกมาแล้วในระดับหนึ่งไหมครับเราก็จะแยกมาปลูกอย่างนี้
โอ้ อ๋ออย่างนี้เขาก็เริ่มเปิดหน้ามาแล้ว
น่ามาเราเราเห็นมาแล้วเราก็จะถอนมาปลูกอย่างเงี้ย
ทุกคนแอบมีแบบชมพูเนี่ยมาชัดๆเลย
ชมพูอ่ะเนี่ยแหละครับเน้นชมพูมาก่อนเลยอย่างเงี้ย
<laughs>
เนี่ยอย่างเงี้ยเน้นชมพูมาก่อนเลย
ค่ะ
เนี่ยเราก็ปลูกช่วงยาวๆอย่างเงี้ยครับเนี่ย
ทุกคนหน้าเปิดมาแล้ว
ก็จะเป็นอย่างนี้ยาวไปเลยเป็นกี่หมื่นกี่พันต้นก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
นั่นแหละครับ
นี่หน้าแบบนี้ หน้าแบบนี้
มีทุกนั่นแหละครับเราก็จะถอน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 มาแต้มไว้ก่อนนี่คือเราแต้มไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยๆโตไล่ไปไหมครับเดี๋ยวเราเดินไล่ไปเราจะเห็นว่ามันจะความแตกต่างของเขานี่คือเราเพิ่งปลูกได้ประมาณยังไม่ได้ยังไม่ได้สัปดาห์
อื ม ค่ะ อืม
เพิ่งจะถอนมาปลูก
ถ้าถ้าอย่างนี้ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเขาไหมคะอาจารย์
ก็ปุ๋ยก็มะพร้าวก็ปุ๋ยสามเดือนนะครับโรยๆปุ๋ยแค่ปุ๋ยสามเดือน
อ๋อ ค่ะ
หน่อยหนึ่งแค่นั้นแหละครับ
โหเยอะมากค่ะทุกคน
แล้วก็จะไล่ไปทางโน้น
เยอะมาก เยอะมากนะคะ
ก็จะไล่ไปเรื่อยๆครับ
แล้วก็ไล่มาขั้นตอนตรงนี้เสร็จปุ๊บ
อ่าแล้วมันก็จะโตไงเริ่มโตอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยพอโตแล้วเนี่ยเริ่มจะโตมาหน่อยแล้วครับอย่างนี้ก็อยู่ประมาณสองเดือนฝ่าละมาอายุเนี่ย
เขาก็จะมา นี่ นี่นะคะทุกคน ฟอร์มฟอร์มเริ่มมาแล้ว
เนี่ยอายุสองเดือนฝ่าอ่าตัวไหนสีก็ยังอยู่ลักษณะอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ย
อ่า
อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะไปอย่างเงี้ยแล้วไปลงกระถางขนาดประมาณหกนิ้ว
นี่ นี่นะคะทุกคนฟอร์มเขาก็จะเริ่มมาแล้ว
นั่นแหละครับ
พอจะเมื่อกี้มีแค่อย่างละใบสองใบใช่ไหม
อ่านั่นนะ
อันนี้ก็นี่เริ่มแบบ
เนี่ยแต่เนี้ยต้นไหนที่เขียวหรือเป็นแบ็คเป็นอะไรก็จะโตไวไหมครับซึ่งเป็นไม้รุ่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
จะโตเร็วมากเห็นไหมใหญ่แล้วเห็นไหม
เห็นไหมถ้าเขียวๆเขาก็จะโตแบบนี้
อ่าเพราะก็หากินเก่ง นะ
เขาเรียกคลอโรฟิลเยอะนะคะสามารถผลิต
ใช่ครับเนี่ย
อ่า
นะ
อาหารได้เยอะ
จากอย่างนั้นเจ็ดวันแล้วถ้าหันมาแถบนี้จะแถบนี้ก็จะประมาณเนี่ย ประมาณสองสัปดาห์แล้วเนี่ยนะ
มาดูฟากนี้นะคะ
สองสามสัปดาห์แล้ว
อันนี้คือประมาณ สองถึงสามสัปดาห์
นี่อะไรประมาณนี้ครับ ก็จะไล่ยาวไปนู่น
โอ้โห ทุกคน
นะครับก็จะมีหมดแหละครับมีทั้งด่างบางทีเราถอนมาใบแรกด่างใบหลังอาจจะไม่ด่างเขียวบ้างอะไรบ้างเงี้ย
ให้ดูก่อน ยั่วๆ
จำนวนมากแล้วก็ถอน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 เอาแต้มไว้
<laughs> นี่นะคะโอ้อยากให้คุณผู้ชมได้มาอยู่ใกล้ๆ
นั่นแหละ
ได้มาอยู่ตรงนี้สำหรับสายที่เป็นโชคเก้าชั้นนะคะ ดู
นี่แหละครับ
คือมันเยอะนะคะ แล้วก็หน้านี้บอกเลยว่าหลากหลายทั้งทรงนะคะ ทั้งสีสันนะคะ
ได้ครับ เพราะว่าเราหลากหลายพ่อแม่พูดง่ายๆว่าพ่อแม่เราหลากหลายแล้วก็ผสมขึ้นมา
อือฮึ
เนี่ยบางคนก็ชอบฮับฮับอย่างนี้ก็มี
นี่
นะครับนี่จะฮับ
นี่นะคะ แบบนี้
เนี่ยบางคนก็ชอบฮับฮับชมพู
สวยงาม
ก็คือจะมีหลากหลายใช่
คือสีสันนะคะ บางคนเนาะ หลายๆท่านก็อาจจะชอบแบบในเรื่องสีสันอะไรอย่างนี้
แต่เดี๋ยวเวลาปลูกลงกระถางห้าหกนี้เราก็จะคัดเป็นรุ่นเองครับอย่างที่เห็นแล้วก็จะถ่ายเอารุ่นนี้ไปรุ่นนี้ไปรุ่นนี้ไปก็จะไปถ่ายทางโน้น
อืม ปึ๊บนะคะทุกคน คือมันเราไม่สามารถที่จะพาทุกคน คือจะพยายามเก็บให้ทุกทุกจุดทุกทุกอายุของเขานะคะ
เนี่ย
แต่ว่าก็อย่างที่บอกมันเยอะนะคะทุกคน
กันละ เยอะ
ในเรื่องของหน้านี่ก็คือหน้าไม้นี่ก็คือมาดูทรงฟอร์มก็คือมาดูได้เลย นี่อย่างนี้ แบบนี้
มี
อันนี้มาแบบคล้ายหินอ่อน
หินอ่อนเพราะหินอ่อนเราก็มีแม่อยู่ด้านใน
<laughs> ค่ะ สวยนะคะ โอเค เราไปดู
นะ
ฝั่งไหนต่อกันดีคะอาจารย์
ตอนก็เด็กก็ห้ามฝั่งไปฝั่งนู้นอีกฝั่ง
เราจะข้ามฟากไปฝั่งโน้นอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคน เดี๋ยวตามอาจารย์ไปกันเลย อีกราคาหนึ่งที่สามารถจับต้องได้นะคะ
เนี่ยห้าห้าร้อยทุกต้นเลยครับเนี่ยราคาจับต้องได้เลย
โอ้โห ทุกคน
โซนนี้
ตรงนี้ทุกไซส์เลยใช่ไหมคะอาจารย์
เนี่ย เฉพาะที่ท่านขาหกนิ้วเนี่ยทั้งหมดเลยครับ
หกนิ้วนะคะ ทุกคนไซส์หกนิ้วนะคะ
ทั้งหมด เนี่ย
ใหญ่ๆตรงนี้คือเขารอดแล้วนะทุกคนรอดแล้วนะคะ
รอดแล้วเนี่ยทั้งหมดเลยราคาจับต้องได้เลือก
มาดูหน้าเลย
ช็อปได้เลย
ค่ะ เราจะพาไปชมใกล้ๆ อย่างต้นนี้นะคะ อันนี้เขาก็จะแบบมีสีสันนะคะทุกคน ออกชมพูออกม่วงๆนะคะ อยู่ในกระถางไซส์หกนิ้วแล้วนะคะ อันนี้คือไม้ที่โตแล้ว
ต้องเลือกเอาแล้วครับตรงนี้ต้องเลือกกันเองแล้ว
แข็งแรงแล้วนะคะ
ใครชอบแบบไหนเลือกช็อปเลือกดู
นี่
อย่างเงี้ยฟอร์มสวยมาก
อาจารย์บอกเข้ามาช็อปได้เลยนะคะ มีให้เลือกเยอะมากนะคะ เข้ามาช็อปเข้ามายกเข้ามาอุ้มเข้ามาแบกได้เลย <laughs> นี่ อุ้ยอยากไซส์อย่างนี้นะคะทุกคน อันนี้เป็นสีเข้มๆนะ เข้มๆนะคะ ต้นใหญ่แล้วดู ให้ดูว่าต้นใหญ่ไหม อย่างนี้เลย นี่
ข้างหลังก็ใช่นะครับข้างหลังก็ใช่หมด
ไซส์แบบนี้ นะคะ อย่างต้นนี้หน้าแบบนี้นะคะ ทุกคนเขาก็จะมีแบบ นี่ด่างมาอย่างนี้นะคะ มาเลือกเอาดีกว่านะคะ ก็เราก็จะพยายามพาดู หน้าไม้นะคะ หลายๆแบบนี่อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ก็สวยเนาะ บางคนอาจจะชอบแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเป็นไม้โตแล้ว ไม้โตแล้ว
ตัวแล้วครับรอดร้อยเปอร์เซ็นต์
อาจารย์บอกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ รอดแน่นอน แล้วก็ฝั่งด้านหลังนี้ก็
รอดแล้ว เหมือนกันครับราคาเดียวกันหมดเลย
ราคาเดียวกันแล้วเป็นไม้ใหญ่
เนี่ยไปถึงสุดนู้นด้วยนะครับยังทั้งหมดนั่นแหละ
นี่ทุกคน ใหญ่เป้งๆเลย
ทั้งโซนนี้แหละครับทั้งโซนเลย
ใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ นี่โตแล้ว โตแบบเนี้ยดู อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะทุกคน อย่างที่บอกเลยนะคะ มาเลือกเอา
มีหลายมีหลากหลายหลายไซส์หลายราคาครับต้องมาดูเอง
ใครชอบแบบนี้ ดู นะคะ ของอาจารย์เป็นไม้ที่ปลูกจากเมล็ดนะคะ เป็นไม้ที่ปลูกจากเมล็ด
ไม้เมล็ดครับ
นะคะ มีหลายสายพันธุ์ ก็อาจารย์ก็พัฒนาขึ้นมานั่นแหละนะคะ ดูอย่างต้นนี้ สำหรับมือใหม่อาจารย์แนะนำยังไงคะสำหรับคนที่จะเลี้ยงโชคเก้าชั้น
มือ เลี้ยงโชคอะก็มือใหม่ก็คือปลูกพวกนี้ต้องเอาที่ตอนเริ่มเริ่มจากต้นที่เราชอบก่อนนั่นแหละ
ค่ะ
พอเริ่มต้นเราชอบไปการปลูกก็คือมะพร้าวสับอย่างเดียวครับไม่ต้องรดน้ำแฉะมาก
อืม ค่ะ
ไม่ต้องใช้หล่อน้ำใช้รดน้ำผ่าน
อือฮึ
แต่ปุ๋ยสามเดือนใส่ไม่ต้องกลัวตาย
อือฮึ
นั่นแหละครับ
นะคะ
ง่ายก็ไม่ไม่ยากแต่แสงเนี่ยสำคัญตรงแสงคือแสงต้องพอให้ลำไรโดนสักประมาณ
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าร้อยก็ไม่ไหวถ้ามากเกินไปบางทีร้อนจัดก็ใบไหม้
ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับไม้ถ้าเป็นพวกแบ็คพวกอะไรไม้ดำที่มันไม่ใช่ด่างขาวมันก็ต้องให้นั่นหน่อยแดดนิดนึง
อืม นะคะ
ถ้าเป็นไม้กระด่างขาวด่างอะไรก็ต้องให้ด่างแบบสีจัดก็ต้องให้ร่มนิดนึงไม่งั้นก็จะใบไหม้
ค่ะ อือฮึ
เพราะมันตอนนี้อากาศร้อนจัด
ก็อากาศของเมืองไทยก็จะประมาณนี้นะคะ
ใช่ครับนั่นแหละ
หนาวน้อย ฝนน้อย แต่ร้อนเยอะ <laughs> นะคะ
ใช่ ร้อนเยอะร้อนเยอะ
ก็ต้องคุมแดดให้ดีๆเนาะ
คุมแดดดีครับนั่นแหละสำคัญตรงแดด
นี่นะคะ
ถ้าเรื่องการปลูกก็ไม่ยากเพราะพวกนี้มันเป็นไม้ส่วนใหญ่จะเป็นกึ่งรากอากาศเดี๋ยวนี้ก็ดูกระถางสิครับรากออกมาอย่างเงี้ยต้นก็ยังงามขนาดนี้
อืม โอ้โห นะคะ แล้วเขาทุกคนสังเกตดูเขาจะไม่ได้ชื้นแฉะอะไรมากมาย
นะ เนี่ยไม่ชื้นแห้งครับเห็นครับเนี่ยแห้งเนี่ย
น่าดูนะคะ ทุกคน แล้วเขาก็อยู่ของเขาแบบนี้
แห้ง
ดูรากทะลุออกมาอย่างนี้
นะ นารุเนี่ยครับเนี่ยแห้ง
นะคะ ถ้าแบบนี้ก็คือสามารถเอาไปเปลี่ยนกระถางใหม่ได้
นะเปลี่ยนกระถางเป็นสิบเอ็ดนิ้วเป็นอะไรอย่างนี้ซึ่งต้นขนาดนี้ก็ยังอยู่กระถางขนาดนี้อยู่เลยดูแล้วรากดู
ดู <laughs>
นะครับเนี่ย
อาจารย์ก็หยิบขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะแล้วดูดูไซส์แบบ
นะครับเนี่ย ใหญ่มากอ่ะ
โตๆอย่างเงี้ย <laughs> ใหญ่จริงนะคะ
ใหญ่มาก อย่างเงี้ย
ใหญ่จริงนะคะ โอ
ก็ซึ่งเป็นไม้
้
บางทีแม่ค้าเขาก็จะรับไปเขาก็จะไปขยายกระถางเพิ่มให้เป็นไม้ก็เป็นอีกไซส์หนึ่งไปเลย
ค่ะ
เขาก็ไปทำต่อ
โอ้โห นะคะ วันนี้ก็ มาก็ได้มาที่สวนอาจารย์ก็ได้ดูหลากหลายเลย ได้ดูทั้งบอนสีนะคะ ได้ชมทั้งโชคเก้าชั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้มาดูโชคเก้าชั้น
เนี่ยอย่างนี้ก็ สีเป็นมาเป็นไม้ที่ดำแดงใช่ไหมครับเนี่ย
นี่นะคะ ดำแดง ว้าวเลย อันนี้นะคะ
ก็ต้นใหญ่รากก็พร้อมที่จะขยายกระถางแล้ว
แข็งแรงแล้วอ่ะทุกคน เขาสวยแล้วนะคะ
ได้
นั่นแหละนะคะ ถ้าใครชอบเนาะ สาย ไม้ด่างสำหรับโชคเก้าชั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเก็บสะสม น่าเลี้ยงนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชอบสายต้นไม้ธรรมชาติสวยๆแบบนี้นะคะ
แล้วถ้าใครจะดูไซส์เล็กไหมว้าวเดี๋ยวพาไปดูข้างใน
ไปดูกัน ไปดูกันนะคะ โอ้โห ฝั่งนี้ ทั้งหมดนี้นะคะ ทุกคน <laughs> ตรงไหนก่อนคะอาจารย์ ตรงไหนก่อน
ก็ไล่ไปได้หมดเลยครับมันก็คือไล่ไปต้องดูไล่ไปแล้วครับมันเยอะอย่างนี้ก็เป็นไม้เล็ก
อู้ มาดูต้นนี้
มันหลากหลาย
บาวไม่รู้ว่าใครชอบแบบไหน แต่อันนี้คือสะดุดตา
อ่าคนชอบ
เรารู้สึกว่าสะดุดตา นี่นะคะ ทุกคน
ก็คือจะเห็นอย่างนี้แหละครับ
สวยไหม ต้นนี้สวยไหมคะ สวยมากนะคะ ถ้าอย่างนี้ราคาประมาณไหนคะอาจารย์
ไหนครับห้าร้อยครับ
ห้าร้อยค่ะทุกคน นะคะ ห้าร้อย อย่างนี้นะคะ หน้าแบบนี้นะคะ
แล้วแต่หน้าคนคนเลือก
นี่นะคะ หน้าแบบนี้นะคะ ดูเอาเถอะนะคะ คือ บาวก็บอกว่าสวยอะ เพราะว่า บาวก็ชอบทุกต้น <laughs> นี่นะคะ เขาจะมีทั้งแบบด่างฮาร์ฟฮาร์ฟ ด่างลายหินอ่อนนะคะ ออกเข้มๆดุดันก็มี เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้น จะพาไปดูความหลากหลาย ลักษณะใบเป็นแบบนี้ก็มีนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ด่างเยอะๆก็มีเลยมาเลือกเอา
นั่นนะต้องดูหลายๆอย่างซ้ายขวาดูได้
นะคะ แล้วฟอร์มแบบนี้อ่ะทุกคนน่าเลี้ยงมากเลยนะ ฟอร์มอย่างเงี้ย นะคะ สำหรับท่านไหนที่อยู่แบบ อ่า คอนโดหรือ อ่า ตรงที่มีพื้นที่น้อยๆ ก็สามารถที่จะเลี้ยงได้นะทุกคน นี่ ดู ฮาร์ปมาเลยนะคะ ฮาร์ปมาเลย ด่างแบบกระจัดกระจายแบบนี้ก็มานะคะ นั่นแหละค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็เข้ามาดูได้ ตอนนี้อาจารย์มีโชคเก้าชั้นไว้ให้ทุกคนได้ได้เลือกเยอะเลยนะคะ ประมาณนี้
เนี่ยถ้าไม้ด่างที่ยกโตก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย
โอ้ อันนี้คือตอนที่เขาโต
เนี่ยที่โตแล้ว
อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่คะต้นนี้
ต้นนี้ก็อยู่ประมาณปีแล้วครับประมาณปีนึง
สวยมาก
หนึ่งปี
หนึ่งปีนะคะ ในช่วงระยะที่เขาจะเริ่มออกดอกออกเกสรเนี่ยประมาณกี่
ก็คือปีปีบวกๆครับ
ปีบวก
แต่บางทีก็ไม่ถึงนะบางต้นคุณลองสังเกตดูมี
ๆอือฮึ
ด้านเกสรแล้วมีผสมผสมได้แล้วอะไรแล้วก็มีอยู่ในประมาณแค่ไม้ไซส์กระถางนั้นเอง
ค่ะ อืมนั่นนะคะทุกคนไซส์ฟากนู้นเห็นไหม
ก็มีแล้วมีดอกมีอะไรแล้ว
ทุกคนจะเห็นแบบ
เพราะมันแล้วแต่ต้น
ประมาณปีกว่าๆปีหน่อยๆหรือ
หน้าปีหน่อยๆแต่ถ้าจะถือฝักจริงๆมันต้องอายุเยอะนิดหนึ่งว่าว่าจะติดฝักใหญ่เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นไม้ที่ออกดอกออกฝักแล้ว
เนี่ยเขาก็จะเริ่มมีเกสรแล้วก็ออกมาแล้ว อือฮึ
เป็นทรงแต่เป็นทรงไม้เขียวที่ทรงแปลก
เนี่ย ทุกคน เขาก็เริ่มออกแล้วเนี่ย
ๆเนี่ย
เขามีกลิ่นนะคะ มีกลิ่นเฉพาะของเขานะ
มันก็เฉพาะเขาแต่มันกลิ่นไม่แรงครับไม้พวกนี้แทบจะไม่นั่นเลย
อือฮึ ประมาณนี้โอ้โห
ก็จะมีหลากหลาย อย่างนี้ก็เป็นแม่ใหญ่ที่เป็นฝักที่พร้อมจะเก็บแกเนี่ย
ไปดูฝั่งนี้กันอีกนะคะ
เนี่ยอย่างเงี้ยเราเป็นเป็นฝักที่เราต้องเก็บแล้วเพราะว่าปูดออกมาแล้วเนี่ยมันนกจะเอาเราไปกินเนี่ย
ค่ะ
เห็นไหมครับเนี่ยแม่ก็ก็เป็นไม้สีอย่างเนี้ย
โอ้
ไม้สีชมพูเนี่ยแก่
เขามีสีสันดูอาจารย์
เนี่ยถือว่าแก่แล้วเนี่ยเม็ดปูดแล้วเนี่ย
โอ้โห
เนี่ย
แดงแป๊ดเลยนะคะทุกคน
แต่ ก็ต้องเก็บ
แดงแป๊ดเลยนี่คือเก็บฝักแล้วนะคะ การเก็บฝักแล้วดูนะคะ ใบเขาแม่สีนะต้นนี้นะ สีกระจัดกระจายนะคะสีส้มออกเขียวๆส้มๆชมพูประมาณนั้น
สีก็จะกระจาย อย่างตัวนี้ก็ใบใหญ่รออีกสักแป๊บหนึ่งนี่ก็ทิ้งจริงนะถ้านั่นเก็บมีงานก็เก็บได้แล้วเนี่ยนี่ก็แก่แล้วนี่
อืม นี่นะคะ
เนี่ยเริ่มปูดแล้ว แม่มันก็อยู่กับกระจัดกระจายไม่ได้รวมไว้
ค่ะ
นี่
อ่ะ มาดูนะคะ
เนี่ยเนี่ยเม็ดก็มันก็จะปูดออกมาอย่างเงี้ยหลุดมาอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงมาเลยแต่นี่มันหลุดไปแล้วเนี่ย
ตรงนี้อาจารย์ก็ ค่ะ
เนี่ยก็จะมีเม็ดอย่างเงี้ยเนี่ยในเม็ดเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็จะกินหนึ่งเม็ดเนี่ย
นี่ก็จะมีเม็ด
แต่บางบางภูก็จะมีเม็ดเดียวนะแต่เม็ดนี้มีเม็ดเดียว
อือฮึ แล้วแต่ความสมบูรณ์
เนี่ยได้เม็ดเดียวอ่าบางทีก็มีสองบางทีก็หนึ่ง ในลักษณะอย่างนี้
นี่นะคะฝักแดงๆแบบนี้นะคะทุกคนโอ
เนี่ยคือฝักแดง้ๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็เอาเม็ดนี่แหละเดี๋ยวไปใส่เลยไปใส่ตามกระถางไว้เลยอย่างเงี้ยในลักษณะ
ย เหมือนเม็ดข้าวโพดเลยนะคะแล้วสี ค่ะ ค่ะ
เนี่ยผมก็จะเอากระเม็ดพวกนี้แหละเนี่ยเดี๋ยวก็มาที่เม็ดอย่างเงี้ยเราก็มาเลือกเอากระถางที่มันที่ไม่ขึ้นแล้วก็แต้มไว้
อือฮึ
เนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีต้นอย่างเงี้ยเราก็มาแต้มไว้อย่างเงี้ย
ค่ะ
เอาง่ายๆเลยเพราะอย่างนี้เลยเนี่ย
ก็วางลงอย่างนี้เลย
เนี่ยวางอย่างนี้แหละครับเนี่ยหนึ่งเม็ดนะครับ
ทุกคน เนี่ยอาจารย์ทำให้เราดูเห็นๆอย่างนี้เลยนะ
สองเม็ดอย่างเงี้ย นี่ครับสามเม็ดเนี่ย ถ้ามันนั่นนะก็เดี๋ยวก็มาเลือกเอาเราก็แค่ปูอีกที
ค่ะ
ที่สาม
อืม
นี่นะครับเม็ดนึง
นี่นะคะวิธีการไม่ยากเลยนะคะ อาจารย์ทำให้เราดูตรงนี้เลยนะคะ
ไม่ยาก นี่ครับเนี่ยก็คือห้าเม็ดละอยู่ในนี้
ค่ะ นี่ก็แต้มไว้
แต้มไว้อย่างงี้ครับ
อืม
ไว้อย่างงี้เดี๋ยวเราลดน้ำนิดหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็น้ำมาลด
ก็รดน้ำให้ชุ่มนิดนึง
พอน้ำมาลดชุ่มนี้แล้วก็ปล่อยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาขึ้นมาแล้วขึ้นมาก็จะเป็นลักษณะเดี๋ยวพาไปดู
โอ้
เอาง่ายๆครับเอาง่ายๆ
ง่ายจริงนะคะอาจารย์เด็ดปุ๊บแล้วก็เอาลงปั๊บเลยนะคะ
อ่า น่ะ เนี่ยก็ทำแบบนี้แหละครับนั่งทำทั้งวันก็ทำแบบนี้
เอาลงกระถาง
เดี๋ยวจะพาไปดูที่มันขึ้นแล้ว
ไปไปดูกันนะคะตามอาจารย์ไปเลย
มันด่างมันก็จะด่างมาเลยเห็นไหมครับ
อืม
นี่ก็ประมาณสองสัปดาห์
ทุกคนดูนี่
เนี่ยเหมือนกับที่เราโรยเมื่อกี้เห็นไหมครับ
ด่างมาแล้ว
เห็นไหมครับนี่เราโรยแล้วเห็นก็จะทำที่โรยโรยเมื่อกี้แหละ
เนี่ยอาจารย์เหมือน อาจารย์ก็ ป้ายๆให้เราดูเมื่อกี้นะคะ
ป้ายเมื่อกี้แหละครับและหลังท้ายสุดก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้
นี่
นี่คือลักษณะที่เขาขึ้น
แล้วเราก็จะมาส่องดูหน้าน้องแบบนี้นี่นะคะมาแบบนี้ดูทุกคนฮาร์ปมาอย่างเงี้ยนะคะ
ให้เห็น
โห
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยขึ้นมาแล้วก็พร้อมแยกที่จะได้สวยกี่ต้นเราก็จะดูนะเนี่ยตัวนี้ก็อาจจะได้สวยได้สวยเห็นไหมครับเนี่ย
อ่า
ตัวนี้อาจจะไม่สวยแล้วเราก็ไม่เอาก็เอาแค่สองต้นเราก็สามารถจะไปปลูกไปแต้มอย่างเล็กๆที่เห็นขั้นตอนแรกนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยคือลักษณะ
ก็เลือกดูตามหน้าไม้เลย
ใช่ครับ
อือฮึ โอ้โหนะคะ
ก็ไม่ได้ยาก
ทำให้ดูง่ายๆกันแบบนี้
ทำดูแบบทำแบบง่ายๆเลย
มือใหม่ดูไว้นะคะนี่แหละค่ะ
เออนี่แหละครับทำแบบเนี้ยไม่ต้องแต่บางคนเขาก็อาจจะมีต้องมีที่ครอบมีแต่ผมไม่ได้ครอบหรอกผมก็วางเอาไว้อย่างนี้แหละ
อ่า
เดี๋ยวก็จะขึ้น
แล้วก็แค่รดน้ำให้ชุ่มนะคะ
เนี่ยแล้วน้ำไม่ชุ่มอย่างเดียวเนี่ยก็จะขึ้นแล้ว
ใครที่แบบมาเลี้ยงใหม่ๆไม่ต้องกังวลเลยนะคะ
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างที่พอให้ดูเมื่อกี้ก็ถึงกระถางเท่ากันเมื่อกี้อย่างเงี้ยขึ้นมาอย่างเงี้ย
อือฮะ
เห็นไหมครับก็ขึ้นพอใส่สามเมล็ดก็ขึ้นสามเมล็ด
<laughs>
สามต้น เพียงแต่บางต้นมันอาจจะไม่ด่างไม่อะไรก็แล้วแต่เขามันไม่ได้ด่างทุกถ้าด่างทุกต้นก็โอ้โหไม่รู้จะทำอะไรละ
มาอย่าง ค่ะ <laughs>
เนี่ยครับเพราะเนี้ยอย่างเงี้ยฝักก็จะเก็บฝักก็เก็บได้หมดเพราะว่าผมเวลาเก็บเขาแล้วไงเนี่ยอย่างเงี้ยฝักใหญ่ใช่ไหมครับนี่ก็ปูดแล้วเนี่ย
นู่นทุกคนดู
เนี่ยก็ต้องตัดแหละ ตรงนี้เป็นแบ็คดากอนไหมครับแล้วก็ต้องตัด
แบ็คแล้วก็
ตัดหักได้แล้วก็หักเนี่ยนะครับเนี่ย
หักโผล่มาอย่างนี้
เนี่ยคือฝัก
<laughs> ใหญ่มาก
แต่นี่ก็เป็นเม็ดอย่างเงี้ยแล้วก็บี้มาอีก
เม็ดเต่งๆ
ก็บี้อย่างเมื่อกี้นะเวลากำลังบี้แต่จะมีกี่เม็ดแล้วแต่
บางอันก็มีหนึ่งมีสองนะคะทุกคน
เนี่ย แต่มีแน่ๆเนี่ยหนึ่งเม็ดแล้วเนี่ย
มีมาแล้วนะเห็นไหมเดี๋ยวอาจารย์ก็จะไปป้ายตามกระถาง
หนึ่งเม็ด ได้ไปป้าตามกระถางนี่สองเม็ดครับเนี่ย
<laughs> นะคะ
นี่มีสอง
ประมาณ
มีสามนะครับนะภูนี้มีสามเมล็ดเนี่ยนะครับหนึ่งเมล็ดนะ
อืม เนี่ยทุกคน
เนี่ย
อย่างที่อาจารย์บอกนะคะทุกต้นนะคะทุกต้นในสวนนี้นะคะของโชคเก้าชั้นนะคะอาจารย์เพาะจากเมล็ดทั้งหมดเลยนะคะเพาะจากเมล็ดทั้งหมดที่อาจารย์เด็ดเม็ดให้ดูนะคะมันเยอะมากแล้วก็มีหลายสายพันธุ์นะคะแล้วก็เวลา
หนึ่ง เนี่ย สามเมล็ด
ที่ปลูกนะคะสำหรับมือใหม่ก็ดูแค่ตรงนี้เป็น กากมะพร้าวสับหยาบๆนะคะแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็
เม็ด
วางลงไปแบบนี้นะคะก็รอเขาเจริญงอกงามขึ้นมา
สามเมล็ด
ความสวยการงอกก็ตามที่ทุกคนเห็นนะคะ
นั่นแหละ
นี่แหละประมาณนี้เลยนะ
ไม่สามารถจะการันตีหรือล็อกได้ว่าเออต้นนี้เกิดมาต้องสวยเลยนะไม่ใช่
ใช่ นี่นะคะทุกคนก็อยู่ประมาณนี้นะคะ
มันก็แล้วแต่
โอเคเนาะ นี่นะคะคลิปนี้บาวก็พาทุกคนเข้ามาชมนะคะที่สวนของอาจารย์นพดลนะคะตามคำขอที่หลายๆท่านบอกว่า น้องบาวพาไปชมที่สวนอาจารย์นพดลบ้างนะคะวันนี้บาวก็ได้มาถึงแล้วแล้วก็ได้มาดูทั้งบอนสีแล้วก็โชคเก้าชั้นที่นี่นะคะก็บอกเลยว่าอาจารย์ก็มีพัฒนาขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะคะ พัฒนาขึ้นมาใหม่โดยไม่หยุดยั้งนะคะสม่ำเสมอนะก็ตามภาพที่เราเห็นนะคะก็จะมีไม้สวยๆออกมาแบบนี้นะคะ